อ่ะสวัสดีนะครับผม วันนี้เดี๋ยวมาดูเครื่องเสี่ยอาร์มหน่อยนะครับ ก็เขาบอกว่าน้ำลงเครื่องเนาะ ดูนี่ลงไม่ลงดูเถอะ โอ้โห นี่ไปทำปะการังมาปะเนี่ย แป๊บไอ้ฝาดีป่ะ อืม เขาถามว่าน้ำมันลงได้ยังไง มันไม่ได้ลงแค่น้ำนะครับ เครื่องนี้นะขี้โคลนก็ลงครับนี่โอ้โห หนานจัดลองแกะมาดูดิปอกเปิดก็แตกเปล่า แล้วเขาว่าไงบางงานหรือ อะไรไม่ดีเปลี่ยน
แล้วเขาก็แค่นั่นดูปอกลูกแหวนน่ะ เดี๋ยวโทรถามอีกที เดี๋ยวกลับมาเลยนะ ไม่ได้เอามา
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตรื้ออีกแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวให้ดูภายในนะครับ อ่ะนะครับก็ <coughs> ตอนนี้ถอดปอกถอดลูกมาแล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับลูกไม่ต้องพูดถึงเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ปอกกระสนิมกินเลย เย่นะครับภายในใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองโทรถามเสี่ยอาร์มดูก่อนนะว่าจะเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับเพราะว่าลูกลูกปืนก็เริ่มไม่ดีแล้วตั้งแต่ อ่ะ โอเคเดี๋ยวเช็คฝาสูบแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับ ตอนนี้ เราเริ่มประกอบ เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือปิดฝาข้างนะครับก็เดี๋ยว อ่าลูกปืนเดิมนะครับปอกลูกแหวนใหม่นะครับ อ่าแล้วก็ เหลือปิดฝาสูบก็เสร็จแล้วอ่ะ
ก็เอา
เดี๋ยวเจ้าของมารอแล้วเนี่ยโอ้โหช่างเลยแท้
ดัดสปริงกวนาด้วย
อืม
อ่านะครับมาดูเครื่องเสี่ยอาร์มนะครับนี่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกัน เสีย เสียแล้วก็ อืม เอขึ้นดีครับ อันนี้เขามาฟิตเดิมๆครับเปลี่ยนแค่ปลอกลูกแหวนลูกปืนไม่เปลี่ยนนะครับ นี่นี่ดูเจ้าของนี่ครับลองเองเลยเป็นไง เออ
น้ำมันหมด น้ำมันไหม
น้ำมันหมด โอเคนะครับถ้าใครสนใจครับจะทำเครื่องสเต็ปไหนครับก็โทรมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ